ลมอ่อนยามเช้าแผ่วผ่านทุ่งข้าวสีเขียวชอุ่ม กลิ่นดินผสมกลิ่นฟางข้าวลอยอบอวน บ้านไม้ยกพื้นของอาจอยู่ริมหมู่บ้าน เสียงไก่ขันกับเสียงแม่ตะโกนบอกลูกให้ไปนา เป็นสัญญาณเริ่มวันใหม่ อาจ หนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ผิวคล้ำแต่แววตาซื่อๆ กำลังขนไม้เข้าไปที่ลานช่าง เขาเหงื่อท่วมแต่ยิ้ม งานหนักก็ยังดีกว่าว่างงาน เขาพูดกับตัวเองเบาๆ มือหยาบจับไม้แน่นจนเสี้ยนตำแต่ก็ไม่บ่น ขณะกำลังขนไม้ เสียงพูดคุยของสาวๆที่เดินผ่านตลาดดังมา นั่นอาจลูกยายจันใช่ไหม เห็นว่าแอบชอบพินลูกครูใหญ่แล้วนะ เสียงหัวเราะคิกคักดังตาม อาจหน้าแดงแต่ไม่ตอบ เขาเงยหน้ามองไปทางถนนฝุ่นแดงที่ทอดยาวไปถึงตลาด เห็นพินเดินถือถุงผักมากับเพื่อน เธอสวมผ้าถุงลายดอก เสื้อสีชมพู ผิวขาว หน้าหวาน แต่แววตาเย่อหยิ่งนิดๆ อาจรีบวางไม้แล้วเดินเข้าไปใกล้ พิน ให้ข้าช่วยถือของไหม ของดูหนักนะ เธอหันมามองตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องหรอก ข้าว่าไม้ที่เองถือน่าจะหนักกว่า แทนที่จะมาห่วงข้า ห่วงตัวเองเถอะ คำพูดนั้นเหมือนขวานฟาดกลางอก เขาอึ้งแต่ยังยิ้ม ข้าแค่อยากช่วย พินยักไหล่ ไม่ต้อง มือเองสกปรก เดี๋ยวของข้าเปื้อนเปล่าๆ แล้วเดินจากไป ทิ้งกลิ่นน้ำอบหอมไว้กับลมหายใจของอาจ อย่าคิดมากเลยพี่อาจ เสียงพิกุล หญิงสาวในตลาดเอ่ยขึ้นขณะยกตะกร้าผักมาวางใกล้ๆ อาจยิ้มบางๆ ข้าไม่ได้โกรธหรอก เขาก็พูดความจริงนั่นแหละ คนอย่างข้าก็ควรโดนแบบนี้แล้ว ข้ามันไม่เจียมตัวเอง พิกุลเงียบ ก่อนจะเอ่ย ไม่มีใครต่ำไม่มีใครสูงกว่าใครทั้งนั้นนะพี่อาจ คนเราก็เท่ากันหมด คำพูดนั้นเหมือนลมเย็นพัดเข้ากลางอกที่กำลังร้อน ไม่กี่วันต่อมา ตลาดหมู่บ้านคึกคักกว่าปกติ เพราะเบิ้ม ลูกชายกำนันมาพร้อมรถมอเตอร์ไซคันใหม่ พินนั่งซ้อนท้ายมาแต่งตัวสวยสะดุดตา เสียงเครื่องยนต์ดังกลบเสียงคนในตลาด เบิ้มยิ้มกว้าง อาจ เอ็งยังขนไม้ไม่เสร็จอีกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเหงื่อท่วมอย่างกะวัวพึ่งไถนา อาจวางไม้ลง หันมาพูดเรียบๆ ทำงานก็ต้องมีเหงื่อสิเบิ้ม พินหันมาพูดพลางหัวเราะ ทำงานรับจ้าง อย่ามาฝันถึงคนอย่างข้าเลยอาจ คนอย่างข้าจะคู่กับคนแบบเองได้ยังไง เสียงหัวเราะของชาวบ้านแผ่วลง มีแต่ลมพัดผ่านเสียงไก่ขันไกลๆ อาจยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เหงื่อไหลปนกับความอับอาย เขาก้มหน้าไม่พูดสักคำ มือกำไม้แน่นจนข้อนิ้วขาว เอ็งพูดแรงไปหน่อยนะพิน เสียงป้าสายร้านข้าวพูดเตือนเบาๆ แต่พินแค่ชัดหน้า ข้าแค่พูดตามจริง คนเราก็ต้องรู้จักเจียมตัวบ้างสิ อาจเงียบอยู่นานก่อนตอบเสียงสั่น ข้าคงไม่เจียมตัวอย่างที่เอ็งว่าจริงๆ เบิ้มหัวเราะหยัน <laughs> ฮ่าใช่ เอ็งมันกระจอก แล้วขับรถออกไปท่ามกลางฝุ่นแดง อาจยืนอยู่กลางตลาด เสียงซุบซิบรอบตัวดังระคน น่าสงสารมันเนอะ ถูกว่ากลางตลาดแบบนั้น แต่ก็นะ พินเขาสวย ใครๆก็อยากได้ เขาสูดลมหายใจลึก พยายามไม่ให้เสียงใครเข้ามาในใจ พิกุลเดินเข้ามายืนขันน้ำให้ พี่อาจ ดื่มน้ำก่อนเถอะ เห็นเหงื่อไหลจนเสื้อเปียกแล้ว เขารับน้ำดื่มรวดเดียวหมด แล้วพูดเสียงแผ่ว ข้าคงไม่มีค่าพอให้ใครมองดีๆจริงๆ พี่กุล อย่าพูดแบบนั้นเลยพี่อาจ อาจจนตอนนี้ แต่วันหนึ่งคนเราก็สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ คนจนไม่ใช่คนไร้ค่านะพี่ คนที่ไร้ค่าคือคนที่ไม่เห็นความพยายามของคนอื่นต่างหาก อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาด้อยค่าตัวเองเลยนะพี่ ข้าขอบใจเอ็งนะพี่กุล เอ็งเป็นคนเดียวที่ยังพูดดีกับข้า ข้าแค่พูดความจริง เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะช่วยเขายกไม้ขึ้นเรือน อาจมองมือเล็กๆของพี่กุลที่เต็มไปด้วยฝุ่นเหมือนของเขา แล้วรู้สึกว่ามือคู่นั้นอาจอบอุ่นยิ่งกว่าคำหวานจากใครทั้งหมด เมื่อค่ำลง อาจกลับถึงบ้าน มารดาแก่นั่งทอผ้าอยู่ใต้ถุนเรือน เป็นยังไงลูก เหนื่อยไหมวันนี้ อาจเสียงเงียบก่อนตอบ ไม่จ้ะแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แม่ แม่คิดว่าเราจะจนแบบนี้ตลอดไปไหม แม่เงยหน้าขึ้น ยิ้มอ่อน วันหนึ่งถ้าเอ็งขยัน เอ็งจะมีทุกอย่าง คำของแม่ทำให้หัวใจที่หนักอึ้งเบาลง อาจเงยหน้ามองฟ้าสีส้มท้ายวัน ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบทุ่งนา แม่ ข้าจะไปทำงานในเมือง ข้าอยากเรียนรู้ อยากสร้างเรือนให้แม่อยู่สบาย แม่เงียบไปชั่วครู่ ไปเถอะลูก ถ้ามันคือทางของเอ็ง แต่อย่าลืมว่า คนเราจะสูงหรือต่ำอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่เงิน อาจพยักหน้า ข้าจะจำไว้แม่ คืนนั้น ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงจิ้งหรีดร้องเป็นจังหวะ อาจนอนมองเพดานไม้ แววตาเต็มไปด้วยไฟมุ่งมั่น เขานึกถึงคำพูดของพิน อย่ามาฝันถึงคนอย่างข้าเลย แล้วกำหมัดแน่น งั้นข้าจะทำให้เอ็งเห็นว่าฝันของคนจนมันก็มีวันเป็นจริงได้เหมือนกัน ลมอ่อนพัดผ้าม่านปลิวเบาๆ แสงจันทร์ลอดช่องไม้เข้ามาอาบใบหน้าเขาไว้ เงียบงันแต่แน่วแน่ จากความเจ็บในวันนี้กำลังกลายเป็นแรงผลักที่พาเขาเดินไปไกลกว่าที่ใครเคยคิด เสียงรถสองแถวเก่า ดังแตรลั่นไปตามถนนดินแดงของหมู่บ้าน ควันคลุ้งประทะกับลมยามเช้า อาจสะพายกระเป๋าผ้าใบเก่าในมือ ถือกล่องข้าวไม้ไผ่ที่แม่เตรียมไว้ให้ ใบหน้าคมเข้มมีเหงื่อซึม เพราะเดินมาตั้งแต่ตีห้า แม่ของเขายืนอยู่หน้าบ้านน้ำตาคลอ ไปเถอะลูก ทำงานดีๆ อย่าทำให้ใครดูถูกเราอีกนะ อาจพยักหน้า ยกมือไหว้ ข้าจะกลับมาสร้างเรือนให้แม่อยู่สบายแน่ๆ แม่รอข้าหน่อยนะ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา เอ็งไปเถอะอาจ คนจนจะยืนได้ต้องใช้แรงกับใจ เอ็งมีทั้งสองอย่าง แม่เชื่อ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น อาจก้าวขึ้นรถสองแถว หันกลับมามองบ้านไม้หลังเก่า ที่แม่ยืนโบกมืออยู่กลางแสงเช้า ภาพนั้นฝังอยู่ในใจจนรถลับตา เมืองใหญ่ไม่เหมือนที่เขาคิด เสียงดัง ควันกลบฟ้า ผู้คนมากมายเดินสวนกันจนอาจรู้สึกเล็กลง เขาเริ่มงานวันแรกที่ไซต์ก่อสร้างกลางเมือง ต้องแบกปูนขึ้นตึกหลายรอบจนไหล่แทบขาด แต่เขาไม่บ่น แค่พูดเบาๆกับตัวเอง เหนื่อยวันนี้ แต่วันหน้าแม่จะได้พัก หัวหน้าคนงานชื่อพี่หาน มองอาจแล้วพูด เอ็งนี่ไม่ขี้เกียจดีนะ นานๆจะเจอคนขยันแบบนี้ อาจยกมือไหว้ ข้าทำได้ทุกอย่างพี่ แค่ขอให้ได้ทำงานเถอะ พี่หานหัวเราะ งั้นข้าจะสอนงานให้เอ็งเอง คนจริงต้องได้ดี วันผ่านเป็นเดือน เหงื่อของอาจแทบจะกลายเป็นน้ำในพื้นดิน เขาเริ่มจับค้อน วัดไม้ ทำแบบ ตัดเหล็กจนคล่อง คนงานหลายคนชื่นชม ไออาจมันเก่งนะ แป๊บเดียวจับเครื่องมือเป็นหมด พี่หานตบบ่า อีกไม่นานเอ็งจะได้เป็นหัวหน้าคนงานแน่ ขยันแบบนี้ อาจยิ้ม ข้าไม่ได้หวังตำแหน่ง แค่ขอให้ได้รู้ว่าแรงข้ามันสร้างอะไรได้บ้าง ทุกเย็นหลังเลิกงาน เขาจะนั่งเขียนจดหมายถึงแม่ บอกเล่าว่าอยู่ดี มีเงินเก็บบ้าง แม่จ๋า เดือนนี้ข้าได้ค่าแรงเพิ่ม ข้าจะส่งไปให้แม่ซื้อลูกวัวไว้เลี้ยง ข้าคิดถึงบ้าน คิดถึงกลิ่นทุ่งข้าวทุกวันเลย แม่ได้จดหมายก็ร้องไห้ยิ้มยิ้ม ลูกข้าไม่เสียแรงที่เลี้ยงมาด้วยแรงจนๆ ในขณะเดียวกัน หมู่บ้านเริ่มมีข่าวลือเบาๆว่า เบิ้ม ลูกกำนัน เริ่มติดการพนันและเจ้าชู้ ชาวบ้านในตลาดคุยกันว่า เห็นไหม เบิ้มมันเอาเงินไปลงบ่อนไปเครื่องแล้ว พินจะอยู่ยังไงล่ะทีนี้ บางวันพินเดินผ่านตลาดหน้าซีด ไม่ได้แต่งตัวสวยเหมือนแต่ก่อน เสียงซุบซิบไล่ตามเธอไปทุกย่างก้าว เห็นไหม ความสวยมันกินไม่ได้หรอก คืนนั้นพินนั่งอยู่หน้าบ้านไม้ของตน เธอมองออกไปยังท้องนาเงียบๆ เบิ้มกลับบ้านเมาเหล้าเต็มปาก ข้าเหนื่อยจะตายยังจะมาพูดอีกหรือ พินเสียงสั่น พี่เบิ้ม เงินที่แม่ให้ไปใช้ทำไมหมดเร็วนัก เขาหัวเราะหยัน เอ็งอย่ามาสั่งข้า คนอย่างเอ็งได้อยู่กับข้าก็ดีเท่าไหร่แล้ว อย่าให้ข้าพูดมาก น้ำตาไหลอาบแก้มพิน เธอกลืนคำไว้ในคอ เธอไม่เคยคิดเลยว่า คนที่เคยขับรถพาเธอมาซื้อของในตลาด จะกลายเป็นคนพูดจาเย้ยหยันเหมือนที่เธอเคยทำกับอาจในวันนั้น ในขณะเดียวกัน อาจในเมืองกำลังล้างมือจากน้ำขุ่นข้างไซต์งาน เขามองมือหยาบของตัวเองแล้วหัวเราะเบาๆ มือที่เคยถูกหัวเราะ วันนี้มันทำให้ข้ามีค่าขึ้นทุกวัน พี่หานยื่นเงินให้ นี่โบนัส เอ็งช่วยงานดีมาก เอาไปเก็บไว้ซื้อของให้แม่ อาจรับไว้แล้วยกมือไหว้ ขอบคุณพี่ ข้าจะไม่ลืมบุญนี้ อย่าขอบคุณเลย เอ็งได้เพราะเอ็งทำเอง พี่หานตอบ ไม่กี่เดือนต่อมา อาจเริ่มเป็นหัวหน้าคนงาน เขาไม่ใช่แค่ขยัน แต่ยังซื่อสัตย์ เวลาคนงานขาดเงิน เขาก็ยื่นให้ก่อน เพื่อนร่วมงานถาม อาจ เอ็งไม่กลัวเขาไม่คืนเหรอ อาจหัวเราะ ถ้าเขาไม่คืนก็ช่างเถอะ เงินมันหามาใหม่ได้ แต่ใจดีๆ หายากกว่า เมื่อได้เงินก้อนหนึ่ง เขาส่งกลับบ้าน แม่จ๋า เงินก้อนนี้ข้าอยากให้แม่ซื้อที่เล็กๆ ไว้ปลูกข้าว ข้าจะกลับไปดูสักวัน แม่ได้จดหมายแล้วน้ำตาไหล ยกมือไหว้รูปพระ ขอให้ลูกข้ามีแต่ความสุข อย่าให้คำดูถูกมันตามทันลูกเลย ในทางหมู่บ้าน ข่าวเริ่มแพร่ไปว่า อาจมันส่งเงินกลับมาเยอะนะ เห็นแม่มันซื้อที่ได้ตั้งหลายงาน บางคนพูด ใครจะคิดว่าคนที่ดอนหัวเราะวันนั้นจะไปได้ดีขนาดนี้ คำพูดนั้นลอยถึงหูพิน เธอนั่งนิ่ง มือกำชายผ้าถุงแน่น ใจเธอเต้นแปลกๆ ภาพวันนั้นตลาดผุดขึ้นในหัว เสียงเธอเองยังดังอยู่ อย่ามาฝันถึงคนอย่างข้าเลยอาจ เธอเผลอพูดกับตัวเองเบาๆ ตอนนั้นข้าคงโง่ โง่ที่ดูแต่ภายนอก เบิ่มที่นั่งอยู่ข้างๆได้ยินก็หันมาถาม พูดอะไรของเองนะ พินสะดุ้ง เปล่าล็อกพี่ไม่มีอะไร แต่แววตาเธอสั่นไหว อีกด้านหนึ่ง อาจนั่งอยู่บนดาดฟ้าไซต์งาน มองแสงไฟเมืองใหญ่ส่องระยิบระยับ เขาคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ คิดถึงกลิ่นข้าวเปลือกแห้งจากยุ้งฉาง ลมเย็นพัดผ่าน เขาพูดกับตัวเองช้าๆ ข้าจะกลับไปให้เขาเห็นว่าคนอย่างข้าก็มีค่า ดวงตาเขามีทั้งความเหนื่อยและความหวัง ลมหายใจที่เคยสั่นด้วยความอับอายในวันนั้น กลับกลายเป็นลมหายใจของคนที่พร้อมจะเดินหน้าด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม เหงื่อที่ไหลทุกวันไม่ใช่แค่เพราะงานหนัก แต่มันคือเหงื่อของความพยายามของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตา และไม่ยอมให้คำดูถูกเป็นตราบาปติดหัวใจตลอดชีวิต ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านทุ่งข้าวที่เริ่มออกรวง เสียงนกกระจิบร้องรับกับเสียงล้อรถกระบะใหม่เอี่ยมที่แล่นเข้าหมู่บ้าน ฝุ่นแดงลอยตามหลังเป็นสายยาว ชาวบ้านที่กำลังนวดข้าวถึงกับหยุดมือหันมามอง รถใครมาน่ะ ไม่เชียว เสียงยายคำพูดขึ้นก่อนใคร ประตูรถเปิดออก อาจก้าวลงมาด้วยเสื้อสะอาดเรียบร้อย ผิวคล้ำแต่แววตาสงบนิ่งและมั่นใจ มีรอยยิ้มอบอุ่นแฝงความภูมิใจ เขากลับมาในฐานะผู้รับเหมาชื่อดัง ไม่ใช่คนแบกปูนในวันนั้นอีกต่อไป แม่ของเขาวิ่งลงจากบ้านไม้หลังเก่า น้ำตาคลอ อาจ ลูกแม่จริงๆเหรอ รถนั่นของเองเหรอ อาจยกมือไหว้ ของข้านั่นแหละแม่ ข้ากลับมาทำตามสัญญา จะสร้างเรือนใหม่ให้แม่อยู่สบาย แม่ไม่อยากได้เรือนใหญ่เท่าไร แค่ได้เห็นเองยืนได้อย่างนี้ แม่ก็ดีใจแล้วลูก แม่ต้องได้พักบ้างแล้ว แม่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต ถึงเวลาข้าบ้าง เขากุมมือแม่ไว้แน่น ข่าวอาจกลับมาลือกันไปทั่วหมู่บ้าน อาจมันรวยจริงๆนะ เห็นว่าเป็นผู้รับเหมาที่เมือง ทำตึกหลายแห่งเลย รถนั่นราคาเป็นแสนแน่ ใครจะคิดว่าคนแบกปูนวันนั้นจะมีวันนี้ เสียงพูดคุยดังไปทั่วตลาด ไม่ไกลจากนั้น พินที่กำลังขายผักกับเพื่อน ได้ยินเขาก็ชะงัก มือสั่นจนผักร่วงจากตะกร้า เพื่อนพูดแซว พิน เอ็งได้ข่าวยัง อาจกลับมาพร้อมรถใหม่เลยนะ เห็นว่าจะสร้างบ้านให้แม่ พินพยายามฝืนยิ้ม อืม เพื่อนหัวเราะ เห็นไหม โลกมันไม่แน่นอนจริงๆ คนที่เคยถูกหัวเราะก็กลายเป็นคนที่รวยกว่าตัวเองแล้ว พินเงียบไป แววตาเศร้าปนเสียหน้า เธอนึกถึงวันในตลาด วันที่เธอหัวเราะเยาะเขา เสียงนั้นดังขึ้นในใจจนหน้าเธอซีด ตอนบ่าย อาจขับรถไปตลาด ซื้อของมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ชาวบ้านต่างทักทาย บางคนเข้ามาช่วยถือของ อาจกลับมาคราวนี้ดูมีราศีไปหมดเลยนะลูก เขายิ้ม ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า ข้าก็ยังเป็นอาจคนเดิมนั่นแหละจ้ายาย ระหว่างเดินอยู่ในตลาด เขาเห็นพิกุลกำลังยกของขึ้นรถให้แม่ค้า เหงื่อชุ่มแต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิม พิกุล อาจเรียกเสียงนุ่ม หญิงสาวหันมาตกใจเล็กน้อยก่อนยิ้ม พี่อาจกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วจ้า ดูสิ พี่มีอะไรมาอวดเอง เขายิ้ม อะไรเหรอจ๊ะ เธอถามยังตื่นเต้น นี่ไง รถที่จอดอยู่ตรงนั้นเป็นรถพี่เอง เขายิ้มอย่างภูมิใจ รถนี่ของพี่จริงๆเหรอ ก็ใช่นะสิ พี่กุลหัวเราะเบาๆ ดีใจด้วยนะพี่ เห็นไหมที่ข้าบอกวันนั้น คนขยันไม่มีวันแพ้หรอก อาจมองเธออย่างอบอุ่น พี่จำได้ ถ้าไม่มีเอง พี่คงหมดไฟไปแล้ว ไม่ขนดนั้นหรอกพี่ ทำได้เพราะพี่เองจ๊ะ ข้าดีใจกับพี่จริงๆนะ ไม่ใช่ได้ยังไง ข้าจำได้ดีเลยล่ะ ว่ามีคนที่พูดดีกับข้าในวันที่ทั้งตลาดหัวเราะ สองคนยืนมองกันเงียบๆ ลมจากทุ่งพัดกลิ่นข้าวสุกเข้ามาแตะปลายผมพิกุล เธอก้มหน้าหนีแต่แก้มแดงนิดๆ ต่อไปนี้คงไม่มีใครกล้าดูถูกพี่แล้วนะ อาจหัวเราะ พี่ไม่สนหรอก พี่แค่ทำเพื่อแม่ เพื่อตัวเอง และเพื่อเอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า แต่ข้าอยากให้มันเกี่ยวกับเองนี่ เธอหน้าแดงแต่ไม่พูดอะไรต่อ เย็นนั้นเขาขับรถกลับไปยังที่ดินข้างบ้านแม่ กำลังจัดของขึ้นบ้านใหม่ พิกุลแอบเอากับข้าวมาส่ง แม่พี่บอกให้ข้ามาช่วยจัดของ พี่คงเหนื่อยทั้งวันแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะพิกุล ข้าแค่ขัดแม่พี่ไม่ได้ อาจหัวเราะเบาๆ แม่พี่นี่ช่างรู้ใจพี่เหลือเกิน พี่อาจทำไมถึงชอบพูดแบบนี้นัก ไม่ได้ชอบพูดแบบนี้อย่างเดียว นะ ข้ายังชอบเองด้วย พี่กุลหน้าแดง รีบหันไปจัดกับข้าวต่อไป พูดอะไรไม่รู้ อาจยิ้มไม่พูดต่อ แต่แววตาของเขาอ่อนโยนจนหัวใจหญิงสาวเต้นแรง อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน เบิ้มนั่งอยู่หน้าบ้าน มองรถอาจแล่นผ่านตาและควันบุหรี่ในมือสั่น ไอ้อาจมันกลับมาทำเป็นใหญ่กะจะให้ใครเชื่อว่ามันเก่งนักหรือไง พินพูดเสียงเบา เขาเก่งจริงๆไม่ใช่หรือไง เบิ้มตะโกน เก่งไร มันก็แค่โชคดี ข้ามันลูกกำนัน ยังไงก็เหนือกว่ามันอยู่ดี พินเงียบไป เธอมองออกไปทางที่รถของอาจวิ่งผ่าน รู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดค้างในใจ น้ำตาเริ่มคลอ ข้านี่ช่างโง่นัก เขาเสียงแข็ง เอ็งพูดอะไร พูดเหมือนยังอาลัยมันอยู่ พี่จะคิดยังไงก็ช่างเถอะ ข้าเบื่อจะเถียงกับพี่เต็มทนแล้ว เธอพูดเสร็จก็เดินจากไป ทิ้งให้เขากัดฟันแป้นด้วยความโกรธ พระอาทิตย์คล้อยลง ท้องฟ้าเป็นสีทอง หน้าบ้านไม้หลังใหม่ อาจยืนมองบ้านอย่างภูมิใจ แม่ เรากำลังจะได้อยู่เรือนใหม่แล้วนะ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา เรือนที่สร้างจากแรงกตัญญูของเอง อาจมองไปยังพี่กุลที่ยังช่วยเก็บไม้ข้างลาน และแรงใจจากคนที่เห็นค่าค่าในวันที่ไม่มีใครมองเห็น เขาเดินเข้าไปช่วยเธอขนของขึ้นเรือน จับตรงนี้สิพี่กุล ระวังมือ พี่ก็ระวังเหมือนกันนะ ทั้งสองหัวเราะเบาๆ ใต้แสงเย็นของอาทิตย์ที่ตกดิน ภาพสุดท้ายของวันนั้น คือชายหนุ่มกับหญิงสาวที่เคยเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ช่วยกันขนของขึ้นเรือนใหม่ เสียงหัวเราะแผ่วผสมกับแสงทองบนผืนดิน บ้านที่สร้างด้วยแรงกายและแรงใจของคนไม่ยอมแพ้ คนที่เคยยื่นมือให้ในวันที่เราไม่มีอะไร คือคนที่สมควรได้รับทุกสิ่งในวันที่เรามี เพราะคนแบบนั้นเขารักเราโดยไม่ต้องมีเหตุผล
เสียงฝนพรำเบาๆในยามเย็น คล้ายเสียงถอนหายใจของฟ้า หมู่บ้านที่เคยคึกคัก กลับดูเงียบเหงา ท้องทุ่งเขียวกลายเป็นสีน้ำหม่น มีเพียงเรือนใหญ่ของอาจที่ยังมีไฟอบอุ่นลอดผ่านหน้าต่างไม้ ทางอีกฟากหนึ่ง พินเดินลากเท้าเปื้อนดิน กลับมาที่บ้านเก่าสอมซ่อ ใบหน้าโทรม ดวงตาหม่น เหนื่อยทั้งกายและใจ เบิ้ม สามีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกกำนันผู้มีอำนาจ นั่งอยู่ในบ้านอย่างหมดสภาพ เสื้อยับ มือสั่นเพราะเหล้า เงินค่าละเบิ้ม พินถามเสียงแผ่วแต่สั่น เขาหันมามองอย่างรำคาญ ไม่มี จะเอาไปทำไมอีก ข้าก็ไม่มีจะกินอยู่ละ เงินที่ขายที่ เอ็งขายที่ เอ็งเอาไปใช้หมดแล้วเหรอ เออสิ ข้าเอาไปใช้หนี้บ่อนหมดแล้ว ไม่งั้นมันคงไม่ไว้ชีวิตข้า พินกัดริมฝีปาก มือกำผ้าถุงแน่น ข้าเหนื่อยจะพูดกับเอ็งแล้วเบิ้ม เอ็งพังทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งศักดิ์ศรี เขาหัวเราะเสียงแห้ง ศักดิ์ศรีเหรอ เอ็งเคยมีด้วยเหรอ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงกลางใจ พินนิ่ง น้ำตาเริ่มคลอ เธอเดินออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่เริ่มแรงขึ้น เสียงลมพัดใส่หน้าจนแสบ เธอไม่รู้จะไปไหน ได้แต่เดินตามถนนฝุ่นที่กลายเป็นโคลน มุ่งไปทางเรือนอาจ แสงจากตะเกียงในเรือนใหญ่ส่องลอดออกมาท่ามกลางความมืด อาจกำลังยืนดูพิกุลจัดกับข้าวบนโต๊ะไม้ แม่ของเขานั่งปั่นด้ายอยู่ข้างๆ วันนี้ฝนตกแรงนะลูก แม่พูด อาจยิ้ม ดีแล้วแม่ ฝนตกข้าวจะงาม พี่กุลพูดพลางหัวเราะเบาๆ พี่อาจนี่มองทุกอย่างเป็นดีไปหมด ก็เพราะถ้าเรามองดี มันก็จะดีเองนั่นแหละพี่กุล หญิงสาวยิ้มอ่อน ข้าชอบที่พี่เป็นคนแบบนี้นะ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าประทบพื้นดินดังแฉะแฉะดังขึ้นจากลานบ้าน ทั้งสามหันไปมอง พินยืนอยู่ในสายฝน เสื้อเปียกแนบตัว ผมยุ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยบางอย่าง ที่อาจไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คือความสำนึก อาจ เธอสั่น เธอก้าวขึ้นเรือนอย่างระมัดระวัง ข้ามาขอโทษ พี่กุลนิ่ง มองด้วยแววตาสงบไม่พูดอะไร อาจวางคันข้าวลง ช้าๆ เข้ามาก่อนสิพิน เดี๋ยวไม่สบาย พินก้าวเข้ามา เหงื่อและฝนผสมกันจนแยกไม่ออก เธอหลบสายตาพี่กุล ข้าไม่คิดเลยว่าเอ็งจะเมตตาให้ข้าเข้ามาในเรือนนี้อีก อาจพูดเรียบๆ ข้าไม่เคยโกรธเอ็งหรอก เอ็งมีอะไร พินน้ำตาไหลทันที ข้าโง่เอง ข้าหลงในคำว่าฐานะ ข้าคิดว่าคนจนไม่มีอนาคต ข้าทำร้ายใจเอ็งโดยไม่รู้ตัว ข้าอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับเอ็ง อาจยืนนิ่ง พิน สิ่งที่ข้าเฝ้ารอมันผ่านไปแล้ว ตอนนั้นเอ็งมองไม่เห็นเอง พินสะอึก เธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ข้ารู้ ข้าโง่เอง ข้าไม่ได้ถือเรื่องนั้นแล้ว และเอ็งก็ไม่มีโอกาสอะไร เพราะชีวิตข้าตอนนี้มีแต่พี่กุลกับแม่ พี่กุลเดินเข้ามาวางผ้าขนหนูให้ ไปเปลี่ยนเสื้อเถาะเดี๋ยวไม่สบาย พินมองหน้าเธอ เอ็งเห็นพี่อาจได้ดี ก็คิดจะมาจากเหรอพี่กุล พี่กุลยิ้มบาง ไม่ใช่เอ็งหรือที่เป็นแบบนั้น ข้าไม่เคยมีความคิดแบบเอ็งหรอกนะพิน คำพูดนั้นทำให้พินน้ำตาไหลหนักขึ้นกว่าเดิม อย่ามาสร้างมาทำเป็นคนดี ข้าไม่มีทางเชื่อ อาจพูดเบาๆ เอ็งอย่ามาว่าให้พี่กุลแบบนั้น เพราะข้าเข้าหาพี่กุลเอง เอ็งเคยพูดว่าความจนมันน่ารังเกียจ แต่วันนี้เอ็งรู้ไหม ว่าความมืดบอดของใจคนต่างหากที่น่ากลัวกว่า พินนิ่ง เอ็งกลับไปเถอะพิน ข้ามีคนที่ดีพร้อมสำหรับข้าแล้ว ข้าไม่คิดจะเอาเอ็ง เอ็งจำไว้นะ ว่าไม่ว่าคนจนหรือรวยก็มีศักดิ์ศรีไม่ต่างกัน ก็เหมือนกับข้าและเอ็งในวันนี้ ข้าควรดูถูกเอ็งไหม เอ็งตอบข้าได้หรือเปล่า พินถึงกับพูดไม่ออก ฝนข้างนอกเริ่มตกหนักขึ้น เสียงดังกลบทุกอย่าง พินหันไปมองลานบ้าน ฝนเทกระหน่ำหัวใจเธอหนัก เธอยิ้มจางๆ ทั้งที่น้ำตายังไหล เยาะเย้ยให้กับโชคชะตาของเธอ เช้าวันใหม่ของหมู่บ้านเงียบสงบ แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านยอดไม้ ทาบลงบนบ้านเล็กๆ ท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นมีพินนั่งอยู่ข้างจักรเย็บผ้าเก่าๆ มือเย็บผ้าช้าแต่มั่นคง ด้ายสีขาวพันนิ้วเธอไว้แน่นจนเป็นรอย ตอนเธอเหลือแค่ตัวคนเดียวขณะเดียวกัน บ้านของอาจกับพิกุลเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกชาย เสียงช้อนกระทบจานตอนกินข้าวเย็น แสงไฟในเรือนส่องอบอุ่น เหมือนหัวใจของทุกคนในบ้าน ค่ำวันหนึ่ง พินเดินผ่านเรือนนั้น ได้ยินเสียงหัวเราะจากข้างใน พินพูดกับตัวเองเบาๆ เขามีความสุขดีแล้ว ส่วนข้าก็อยู่คนเดียวต่อไป ถ้าเดินต่อไปบนทางดินที่ครั้งหนึ่งเคยเหยียบด้วยความเย่อหยิ่ง แต่วันนี้ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยความอ่อนแอ ชายที่สกปรกในวันก่อน ได้กลายเป็นที่เธอเอื้อมไม่ถึงอย่างแท้จริง อย่าดูถูกใครในวันที่เขายังไม่มี เพราะวันหนึ่ง คนที่คุณหัวเราะอาจคือคนที่คุณต้องยกมือไหว้ ดินที่เราเคยเหยียบด้วยความดูแคลน อาจกลายเป็นพื้นทองให้เรายืนอย่างอ่อนน้อมในวันสุดท้ายของชีวิต